ทุกคนวันนี้เข้าป่า เบิ่งสวนอันนี้บ่ป้าสวนมะเพชรเจ้า นะพระอีตู ไอ้ยุงกัดข่อย ป้าสวนผักเราซุนหอดพุ่นหอดแล้วเอาผาอ่อมสีขาวๆคนพี่น้อง ข่อยสิยางเบิด
นอค่ะ
ไหนเนาะค่ะ ว้ายถือใจโจรเลยเนาะ ต้นกล้วย อันนี้คือปุ๋ยของแกเนาะแกทำปุ๋ยหมัก ต้นพริก ต้นมัน
โอ้โหไม่ต้องเยอะตั้งแยะ
อุ้ยถั่วทั่วทุกคนถั่วฝักยาว บักเขือบักเขือฮัลโหล ตัวนี้ซื้อหยังว่าหมาแล้ว โอ้ยลูกแม่ตกใจ <laughs> หมามันมา หมามันมาจับขาข่อย ทุกคนดูห่างมักทั่วเรากำลังเป็นหมาก มักทั่วเราสวนมักเพชรพี่น้องเนี่ยต้นมักเพชร นี่เห็นบ่ห่างมักทั่วแล้ว ยุงกัด มันกำลังขึ้นพี่น้อง นี่ทางนี้
โอ้ยเด็ดบัดหัว
มันเนี่ยนะป้าป้าเนี่ยถั่วพูเนี่ยเอาไปกิน
เด็ดมาเด็ดมาติ๊ก กลับเอาไปกลับตำ
กับส้มตำพี่น้อง เก็บสดๆจากสวน
แถวที่แถวที่ติ๊กอยู่มันไม่มีนั่นบอกไม่มีโรคนี่บอก
โรคอะไร อันนี้ที่เป็นนี่ปะ
อืม
มีแต่ว่าติ๊กไม่ได้ออกไปไหน ป้าสมักเพชรขี้หนูเราพี่น้อง เบิ่งเมีย มักเพชรขี้หนูเรา เนี่ยถั่วพู ตัวปูเรากำลังออก ป้า ป้าถ้ามันถ้ามันเต็มนี่เนาะป้าเนาะจะสวยมากเลยเนาะ ป้าถั่วพูน่ะ สะออนพี่น้องถั่วพู เข้าสวนสวน สวนอันนี้สวน สวนยางพารา นี่รถที่เราเอามากัน ขับรถเข้ามาในสวน ทุกคน เต็มมือแล้วเนี่ย ติ๊กชอบกินอ่อนๆแบบนี้นะ ถั่วพู เนี่ยถั่วพู มือก็จะสั่นๆนิดนึงทุกคน ที่ไม่ได้เอาขากล้องมา นี่คือเถียงนาน้อยของเรา เถียงสวนเนาะ เราจะตำส้มตำกัน อันนี้ไม่รู้ป้าปลูกอะไร ถั่วพูทุกคนถั่วพู เต็มมือละพอก่อน ไม่พอแล้วค่อยมาเอาอีกนะ อ่อนมากดูถั่วพู เต็มเลย เนี่ย ถั่วพู เนี่ยถั่วพู เยอะมาก ขาอ่อนทุกคน
เปิดใหม่เดี๋ยวเอาเพี้ยนไรเราใส่
<laughs> ว้ามะเขือ ดูดี เดี๋ยวพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง คน พี่น้องคุดขี่กระเดียนเสียไปอันนั้นไปตกป่า
รีวิวหอดสุดติงเลยเด้อ
แมนรีวิวสุดติงกระดิ่งแมว
อืม
คือการขุดขี้กระเดียน
แล้วก็ตอนใส่เบ็ดพอ
นี่นี่นี่ป้าป้าป้าขุดขุดขุดเออ เนี่ย
แต่มันไม่ตัวใหญ่เท่าไหร่
พอแล้วแค่นี้ก็โอเคเนี่ยพอดีตัวหนึ่งต่ออันนั้นเบ็ดหนึ่ง ต่อคันเบ็ด
อุ้ยขานี้จับจับจับมาบีบเลยขานี้อ่ะ
อืมย่านหยัง
เขี่ยตรงเนี้ยน่าจะมี
ย่านหยังย่าน
นี่นี่ตัวนี้
โอ้ยตายตัวป้าตัวใหญ่นี่
เฮ้ยตัวที่เธอเห็นไหมเนี่ย
มันขาดนี่นี่นี่ป้านี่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 นะมันเข้าลงนี่นะป้าขุดตรงนี้ลง
ไหนไหนไหน
เอาก้อนใหญ่ๆเดี๋ยว
เนี่ย
นี่ตรงนี้นี่เออนั่นน่ะนั่นแน่นั่นนั่นมันลงดินน่ะนะ เมามันกับการจับขี้กระเดียนพี่น้อง ขี้กระเดียน
ฮะ
มีบ่อน้องแตน
อันนี้งูดินได้เอาด้วยนี่
อันไหน
ตัวดำดำหัน
มีถุงมีถุงมาด้วยติ๊ก
ไม่ป้าโบแมนก็ขี้กระเดียนขี้กระเดียนคือกันแต่ว่ามันเป็นสีดำ
ว้าว
งูดิน
ว้าย
งูดินเนี่ยมันถือตีนจะละนั่น
ใช่
เด้
เดี๋ยวนั้นมันกระโดดตีน อุ้ย อุ้ยว่ะ
งูดิน
งูดินปะ เนี่ยเนี่ยป้าป้ามันลงดินนี่
โอ้ยตายเลยยุ่งระวังมือเด้อ
ขุดเออนั่นน่ะ
อันคือบ่ถืออันนั้นอันนั้นมันนั่นไง
นี่ แม่นยังอีกแล้วไม่ตูนเนี่ยโอ้ย
ใจ ตกใจ
เดี๋ยวว่าโบราณละสิ
แม่ตูนนี่
คุณนายเลยค่ะค่ะงูกับบุตร
จะบ้านนอกหลาย
ห้องโยสั่นโอ้ย
เม็ด
นี่
ใส่ถุงเท้าก็ใส่แต่ว่าแต่ว่าห้องอยู่นี่คอย
จับดู
แม่ตู่สันตัว
คอยไล่สดเด้อ จับจับดู พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เสียไปลงยูทูบ ไปน้อง
เจ้าเบิ่งออกจากว่องเหล่ามาคุดจะจุจีกี่จะเดือนกินแล้วนะบัดนี้เมื่อขวาแกล้งเหล่าแล้วจะแรง
โอ้ยนี่เด้
โอ้ยพะน่ะ
ขี้นอดบ้านตอนยังน้อยจังสี่แล้วคุดขี้
คุดจุดจีคุดกี่กระเดือนกินแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
คุด โอ้ยคุดขี้เคยเดียนไปใส่ตุ่มเนาะ
ตรงนี้
ตอนยังหน่อย
ไปตกป่า
เนี่ยปะปะมันอยู่ข้างหลัง
นี่
มันเจ้าเลยโอ้ยยุงกัดควายอีพ่ออีเมีย
อันนี้ตัวเล็กไง มันตัวเล็กอันนี้นะ มัน
พอแล้วพอแล้วโอ้
โอ้ยยากันยุงกับบ่มาอีติ๊กคือบ่ใส่ถุงมือนะ
เน่ใส่อันนั้นยากันยุงแขนแอวอยู่นี่บ่เห็น
พอแล้วได้ได้หลายตัวแล้ว
เป๊กเอามาพริกใส่กระเป๋าให้ได้บ่เนี่ยเก็บเต็ก
เอาเจ้าก็เก็บ เก็บมายังตอนนี้แทนที่สิเมื่อแล้วค่อยเก็บ
แล้วสิย่างไปพุ่นล่ะ
โอเคพอ
ขี้เมาคุยกันพี่น้อง
ที่ไรน้องปลานะอันนี้นะ
ไป
เอาขี้ดินบีบใส่จังหน่อย
โต๊ะของนี่นะ
เดี๋ยวมันสิเลื่อยออก
ตรงนี้แหละมองนี่แหละ
แมนโอเค
ไป
ป้าไปเอาเบ็ดมัน
พุดกระเดือนสิไปโต๊ะป่าพ่อแม่พี่น้องไปออกจากวงเรา
จิบตกปลาพี่น้องเนี่ยขี้จะเดียน ออกจาก
ใช่ไหม
อันนี้บ่อป่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
อันนี้บ่อปลาพี่น้องนี่บ่อปลาอยู่ในสวนปาล์มม้วยเนี่ย
เอ้ย
มาแม่ท่องเอาลูก แม่
ที่ไหนมีปลามีกุ้งอยู่บ่
โหย
โอ้ยยุงซะมาหลายแท้นี่
ปลาตัวใหญ่ๆน้ำติงยุงยังยุงยังพี่น้องปลา
โอ้ยอีพ่ออีแม่
นี่ปลาคออยู่บ่ป้า ยุงกัดข่อย
โอ้ยยุงขึ้นหลายแท้บัดนี้
เขาตกไปบ่อยแล้วตรงเนี้ย
มันบ่มีและล่ะ
แต่มันก็มีอยู่นะป้า
มันก็สิหนีเบิดแล้วล่ะ
ตกคนละมุม เออตกคนละมุม
ตกปลามากันอ๋อพ่อแม่พี่น้อง
อันของข่อย
เป็นผู้ถ่าย
กล้องเป็นมือกล้องนะ
ใส่แล้วแล้ว
เป็นผู้ถ่ายค่ะ
ใส่แล้วแล้ว
อ่าเป็นมือกล้อง
ตอนนี้กำลังตกเบ็ดค่ะ
จีจะเดือนใส่เบ็ด
ไส้เดือนค่ะ ไส้เดือน
เอามาแม่ไฟแตกนะ
แปรพร้อม เล่ากับไทยแปรสิกัน
เดี๋ยวถ้าปลากินลากเบ็ดไปแน่ๆเดี๋ยวไปช่วยเขาก่อไฟก่อน
เอา คงไม่ทันแล้วเนี่ย
เออนั่นน่ะพ่อเสียบเสียบเบาๆเอง
เร็ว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 
เอา
อยากน้ำผู้เดียวนั่นล่ะ
ไม่ถ้าถ้ากินแล้วดูตรงไหนอ่ะ
ไปเอาถังยางเปล่าที่เน่าเน่ามาก่อนแตกๆ
มันก็จะยุกยุกไงสายมันน่ะ
อ๋อ
มาก่อน
มาเดี๋ยวข่อยเฮ็ดนี่ได้อยู่ก็มาติดให้ข่อยโลดเดี๋ยวมันจะติดเอง
ไม่ได้ ต้องไปเอาถังยางก่อน
โอ้ยเจ้าก็อย่าหมุนออกสิวะข่อยใจ
เฮ็ดเป็นอยู่บ่ตีกมึงน่ะ
เป็น ว้าย ลูกไผ่เนี่ย
ป้าเมื่อกี้ยังตัวหน่อยบัดอืมตัวใหญ่
ปาติโถกัดทุดเอ้ยกัดไส้เดือนเจ้าคอยเอ้ยเจ้าค่ะเอ้ย
ฮะ
กันใส่เดียว กล้องมันไปทางใดแล้วนะป้า ไปหน่อย
เยอะแยะเลยสูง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 
นี่นะนี่นะได้อยู่
ไม่พอเนี่ย
บึ๊บเหรอ
ไม่พอไปเอาสูงสูงมา
น้ำเลิกอยู่บ่ป้า
มึงสิลงไปหยัง
ท่วมหัว
ฮะ
ท่วมหัวมึงได้ไหนเต็ก
รอ
แม่นบ่
มันเป็นบ่อเด้อมึงอย่าหาเห็ดเด้อ
ที่ ที่ได้อยู่บ่
เอามาอีกหักมาเลยหนึ่ง ใช่ยุติ
เอ้ากล้องใครก็เป็นเจ้านั่น
ปวดแขนแล้วเนี่ยไอ้ติ๊กเอ้ย
เอาก็ถ่ายไปทางนู้นดิ
มาเด้อมาเด้อกำลังก่อไฟพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
คนก่อไฟ
คนก่อไฟ
ผู้ผู้ตก
เห็น
ค่ะอันนี้
ปลากระตกไป
นิ้วน่ะนิ้วน่ะนิ้วบังกล้องน่ะ
ก่อไฟค่ะก่อไฟก่อไฟค่ะ ก่อไฟเดี๋ยวได้ได้ <laughs> ก็จะสุมหมด
บ่ ก่อไฟถ่าปลาเนี่ยมึงดูเดี๋ยวเบ็ดเนี่ยเขา
สิผ้าพวกจ้ะ
อย่าพูดค่ะอย่าพูดค่ะ
ลากเบ็ดไปแล้ว
สิผ้าขี่เมาออกกล้องออกกัน YouTube
ตกป่า
มา เฮามาลุ้นกันว่าปลาสิกินเบ็ดเฮาบ่
พ่อไม่ค่ะปลาพ่อแม่พี่น้องท่านเห็นโตปลาอยู่
เขาก็กินเบ็ดดอกคันสิบอกจังสิ